ครับเพื่อนๆ ครับ ผู้ใดมักสาวลาวใต้ฟังเด้อครับเด้อ
เอาลาวใต้เด้อ
คอยน้องที่ช่องเม็ก สาวโอลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้น้อ สัญญาที่ด่าน ตม. ช่องเม็กให้รอบ่มีค่า ลางานเมือบ้านปากเซคราวนั้น นัดวันกลับมา ลืมบ่าวอุบลที่คอยสัญญา สิเป็นบ้าทำใจ กะดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหารได้เคียงไกล คือลืมไวแท้ ไปแล้วบ่แคบ่โทรบ่ไลน์ คิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจ จักว่าเสียงไผตอบมา ถือดอกจำปา ยืนรอเกาะรั้วกรงเหล็ก ที่ด่าน ตม. ช่องเม็ก จนตำรวจ ตม. แนมหน้า ไปไสน้อ สาวลาวเจ้าจั่งบ่มา หรือบ่าวลาวใต้ จงเข้าพาขวัญแล้วนะ เป็นหยังจั่งลืมสัญญา เคยลืมไปว่าเคยเป็นแฟนใคร สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจั่งใดเด้สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่ เปิด ABC ติดต่อกันง่าย แต่เป็นหยังสัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ ถึงให้อ้ายรอ วาซ้าน ฝากมนต์แคนแก่นคูนด้วยนะจ๊ะ วาซ้าน